รักเด็กค่ะ รักคูโบต้าด้วยค่ะ ให้น้องมาแม่มาลองเลย มันเข้าเกินค่ะ ดำนายามแลงค่ะพี่น้องคะ ใกล้สิได้ค่ำแล้วค่ะ คงสิมาซอยค่ำนะคะมื้อนี้
ท่าสะบัด ท่าสะบัด นี่ค่ะ ท่าสะบัดของนางงามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดี FC เจ๊สี แล้วก็เจ๊พอลล่า เจ๊อัมรา เจ๊เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่นางงามจากประเทศลาวนะคะ มิสอินเตอร์เนชั่นแนลคีนะคะ น้องสีค่ะ หรือว่าลิซซี่นะคะ วงป่าช้าส่งเข้าประกวดจ้า ป่าช้าบ้านคึม หัวคำ บ้านคึมสว่าง ส่งเข้าประกวดนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาในรอบชุดว่ายน้ำค่ะ แต่ว่าว่ายน้ำก็บ่แม่นว่ายน้ำธรรมดาเด้อจ้า ชุดว่ายน้ำนี่ค่ะ ว่ายน้ำนี่ต้องไปว่ามาในรูปแบบชุดว่ายน้ำพร้อมกับคูโบต้านะคะ สนับสนุนโดยคูโบต้าค่ะ นางงามคูโบต้า ส่วนเป็นข้างบนก็นางงามแมงละงำนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับแมงงาม นางงามแมงละงำด้วยนะคะ สวยนะคะ ป่าช้าบ้านนาหัวคำส่งเข้าประกวดจ้า สะบัดด้วยค่ะ ยาวยาว สวัสดีเด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า เย็นนี้อย่าลืมมาดูไลฟ์สดเพื่อการกุศล เอาผิดเอาถือ ไลฟ์สดทีมงานนะคะ ก่อนลงนาเรียบร้อยนะคะพี่น้องค่ะ สู้ตายค่ะ ยาวยาวพี่น้องจ้า หน้าฮัก หน้าให้นิดหน่อยยาวๆ เอาผู้ใดมาแต่ไสนะ ชุดเหลืองนะ มาเด้อจ้า เอ้า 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 ตกใส่ปากเขา เขาสะดอก
กูจะไปหาบก้า
อ้าว ตบกันอีกแล้ว ตบกันอีกแล้ว ตบขวา ตบซ้าย ถีบแล้วค่ะ ไม่ต้องตบค่ะ ถีบแล้วค่ะ เอา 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 ผู้เฒ่าตีกัน เอา เอา เอา
ไปหาก้ายังว่า
เอา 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 ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตายไป อ้าย อ้าย เออ เออ ไม่ได้ซ้อนะคะ อันนั้นตาพลกำลังสู้ตายนะคะ เอา หยุมกันแล้ว สู้ หยุมกันแล้ว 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 เกิบบิด เฮ้ย เกิบบิด เฮ้ย เกิบบิด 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 เอากะสิได้ดำไฮ่นี่ แล้วก็ไฮ่เทิงเลยเนาะ สองไฮ่ แล้วก็แล้วพี่น้อง ที่เหลือก็ปล่อยให้นางซ้ำค่ะ ซ้ำเศร้านะคะ ใช่ดอก เจสซีมักซ้ำเศร้า อย่าลืมนะคะ จะได้พบกับมินิคอนเสิร์ตนะคะ คอนเสิร์ตหุ่นสยองศิลป์ นำทีมโดยอมรากากีนะคะ ม่วนบ่ม่วนกะเบิ่งเอาฟังเอา ช่องเจ๊อมรานะคะ ต้องไลฟ์ช่องใหญ่อยู่แล้วค่ะ ช่องอมรากากีนะคะ
ฉลอง 40,000 ซับเหรอ
เอาเฮ้ย อ่ะ ไปแบกมา เออ เฮ้ย ไปขับมา
ตีมึง
ตาลอยลำ
ไปมึงก็ไปเอามา กูสิถ่ายค่ะ
ผู้หนึ่งไถ ผู้หนึ่งคาด เอา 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 แต่อยากผู้หนึ่งไถ ผู้หนึ่งคาด ตายแล้ว ฟ้าวแล้วบ่ อันนี้คือนางงามจากบ้านนาหัวคำนะคะ ลิซซี่ค่ะ ป่าช้าบ้านนาหัว บ้านคืบสว่างค่ะ สวัสดีค่ะ นางงามจากบ้านนาหัวคำนะคะ อำมาลากาพริกาลากินีนะคะ นางไม่ได้ซ้อนะคะ ไถแล้วบ่แล้วกะซ่างกูสิคาด เออ เว้าขึ้นหน้าเพิ่นนี่เนาะ หมู่บ่แล้วกะสิคาด หมู่บ่ อ่ะ เดินแบบนางแบบดิเธอ เอาแบบคังคูไบ คังคูไบเขาเดินยังไง อันนี้คือคังคูไบเดินนะคะ นี่ค่ะ คังคูไบเดินนะคะ เอา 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 อ้าย อ้าย <laughs>
ไปยังยอมไปขึ้นคาน
เอารถไถขึ้นคันเลยทั้งนั้นนะ ทั้งนั้นเอารถไถขึ้นคันแหละจ้า สงสัยตก
เก่งเก่ง
บ่ ตกใจนางงามบ้านนาหัวคำบ่ พลาดเลย ไปไปค่ะ นางงามจากคางคุกกบนะคะ จากคางคุกกบนะคะ เอา บ่เอาขึ้นคันนานะคะ คันนามันสูง นางผัดเก่งนะคะ <laughs> นางสิขาดตัด ว้าย คือเก่งแต่สิขาดตัดปะนะนี่น้อยนี่เหรอ
เอาพูดลง
เก่งแท้ ให้หน้าน้อยๆ ขาดตัดนี่เหรอ นางผัดเก่งนะคะ เป็นตาแล้วไว้ดอก ผู้ใดอยากได้เมียกระเทยก็ฟ้าวมาเอาเด้อค่ะ ไถนาก็เป็น ดำนาก็เป็น ลกกาก็เป็น คาดนาก็เป็นค่ะ มีผู้หญิงผู้ชายอยู่ในร่างกายเดียวกันนะคะ ถ้าอยากได้รุกได้รับ อำมาราก็จัดให้เหมือนกันนะคะ เพราะอำมาราอมตะค่ะ เป็นได้ทุกอย่าง เป็นได้ทั้งรุกทั้งรับนะคะ เป็นผัวก็ได้ เป็นเมียก็ได้ค่ะ เป็นได้ซุอย่างค่ะ
ว้า ไปบอก ให้เกียรติผมกูเนี่ย
<laughs> เว้าเนื้อหัวม่วนเด้อจ้าพี่น้องครับ ที่จริงแล้วนางบ่ได้เป็นไปขนาดนั้นดอกค่ะ นางได้แต่หลับค่ะ บ่ <laughs> มีอะไรที่อำมาราจะทำไม่ได้ นางบอกไว้ถ่านางก่อนนะวะ เฮ้ย มาดำนาแข่งกันเฮ้ย ผู้ใดแล้วนำหลังจ่ายค่าเสือคอขาดมื้อแลง สองเฒ่าเพิ่นใส่เสื้อคือกันมื้อนี้
โอ้ย
สิเว้าหยัง
ตดดังโปด
ให้ถ่า ถ่ามันตด ถ่าบักโดดๆ นะ ป๊าด เตอห่าแดกดากเอ้ย
ความขวางมัน
ไปหมู่ถ่าเพิ่นตดห่ามึงเอ้ย มา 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 มาดำนาแข่งกัน ผู้ใดแล้วซ่าจ่ายค่าเสือคอขาด
จัดไป ฝั่งละสอง
อันนี้ไปวัดสถานที่ให้กันก่อน
เออ
สีมาดำนาแข่งกันสี กำลังเตรียมสถานที่จะแข่งกระดำนาพี่น้องเอ้ย แสงก็สิสะท้อนเนี่ยจักหน่อยนะคะ
โอ้ย บ่เห็นหุ่งเด้ ถอดแว่นก่อน เอายัง
นี่เฮ้ย มากาตัวนี้ พร้อมยังคะ พร้อมยังคะ
ยังมาถิ่นอยู่
ดำนาแข่งกัน เฮ้ย ผู้ใดแพ้ ผู้ใดแพ้เสือคอขาดลังหนึ่งนะ บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง ตั้งเอา ไปพนะอีหยังกัน
คันกลุ่มพังได้แพ้แต่เสือคอขาดลังหนึ่งมื้อแลงนั่น
โอเค
เออ อย่างอื่นบ่รวม
โอเคบ่ล่ะ
เจ้าเป็นคนนับเด้ ฝ่ายสีเหลืองไปนะ
สีส้ม น้ำเงินส้ม คนดี คนดีกับคนเลว
มา
เอาเปิดนะแม่ดอก
เปิดแล้ว
ทีมไหนเขาไปเอา ทีมไหนกับทีมใด
นี่ค่ะ
เออ
โอ้ย บ่เห็นหุ่งอีห่านะ มีแต่ว่าฝนสิตกอยู่เรื่อย
ทีมคนดีกับทีมคนเลว เฮายอมเป็นคนเลวนะ
เด้อ
หนึ่ง สอง สาม ไป
ไป
เอา
ตัดที่เบิดหน้าเบิดไห้เลยพี่น้อง คนละคน
ทีมดำ แข่งขันดำนา ครับ สบายดีทุกคนเด้อ มีดอกเป็นมือกล้องให้เจ๊เจี๊ยบ
สู้กูใจกล้าบ่ออก
เฮ้ย หายใจลมๆ
ดำนากัน
ค่อยๆ ค่อยๆ เขาบ่ไปไกล
มาเบิ่งมาลุ้นว่าทีมใดสิชนะเนาะ
ได้เลยเฮ้ย ออกเท่าไรใส่เท่านั้น ปกติค่ะ
อย่าดำห่างเด้อ ดำพอดีเด้อ ไปดำห่างมันสิไวเด้อ
ไปดำห่างฟ้าวบ่
เออ ดำพอดีพอดีเด้อ
รับแพ้เพราะว่า
เออ เอา
มาเสียนะแม่กองเสีย
กำลังสูสีกันตอนนี้เนาะ บ่ทันว่าไปได้สิได้ไปก่อน
โอ้ย ใจกล้าบ่ออก ตื่นเต้น
มีใจเล่นๆ เฮา เฮาสิคิดว่าเฮาเฮ็ดเล่น เฮาบ่ได้เสียไผ
ฟังคนดีก็บ่น้อยหน้าเนาะ ไวคือกัน
คนดีกับคนชั่ว
เพิ่นว่าฟังทางนั้นคนชั่ว เพิ่นว่าสีดำเนาะ แต่ว่าไวคือกันเด้อ
ชั่วในสายตาเธอ
เพิ่นก็ไวคือกัน เอ้า
ไปครับพี่น้องคะ
อ้าว
ขอกองเชียร์หน่อยค่ะ
อ้าว ยาวไป ยาวไป อ้าว อ้าว
อ้าว ไผสิเชียร์ทางใด มาเชียร์เร็ว
ๆ เชียร์เด้อพี่น้องเด้อ ไผสิเชียร์ข้างใดก็ได้ เข้ามาเบิ่งมาชมให้เพิ่นแหน่
เวลาสู้ๆ จ้ะนะ
เสื้อทีมสู้ๆ
ไปได้อีห่าเจ้านี่ไง ไปได้นะ
เอ้า เอ้า กันเลยเด้อ บัดนี้ตั้งนี่
เฮ้ย มึงไหวเฮ้ย
กันอีกแล้วตั้งนี่นะ
ตีหัวกันน้ำแล้ว เขาตีกันแล้วจะปากเขานะ
เอา อึดจะบึด อึดจะบึด
สู้ๆ นะ อีหลาสู้ๆ เขาบอกปากกูตี สู้ๆ เราเป็นกำลังใจให้ สู้ๆ โอ้ กูเมื่อยเด้อ กูหิวน้ำ
นักกีฬาหิวน้ำกลางคันเฮ้ย
เฮ้ย มันเมื่อยแล้ว มันเมื่อยแล้ว มันหิวน้ำ มันหิวน้ำ แม่จะไม่เสิร์ฟน้ำนะ แม่เลยลูก แม่ใหญ่ตูนมาจับมือกล้อง ขยับมาให้เด้อ บัดนะเด้อ จับตอนนี้บ่เลยจักหน่อย ห่วย ไปเรื่อยๆ เลยเว้ย ได้เห็นอยู่ ให้มันเห็นหมดทุกคนนี่ ให้มันเห็น เดี๋ยวนี้มาเป็นมือกล้องไว้ๆ พุ่น เปิดอีหยังพุ่นโตนั่น เขาตั้งอยู่นั่น
ถือมาโลด ถ่ายอยู่
เว้ย
ถ่ายอยู่นั่น
เว้ย
สู้สู้ อ่ะนะ อันนี้ทีมเจสี เจสี ทีมเจอำลา สู้สู้ สู้ค่ะ สู้ค่ะ ทีมสีดำก็สู้ค่ะ เอาทางนั้นปตีกันแล้วพี่น้องเอ้ย เจอำมาลาเพิ่นดำนาไวไวเด้อพี่น้องเอ้ยผม เจเจี๊ยบสู้ๆ เร็วๆ ถอนกล้าบ่ออกจ้ะบ่
ฟังทางนี้ก่อนเด้อเนาะ ไปฮอดไซแล้ว
ยังบ่ฮอดไซอยู่
ทีมเจพอลล่ากับเจซีไปไกลเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
เจซีก็บ่ด้อยหน้ากัน ไวคือกันอีก
คนชั่วก็บ่ได้น้อยหน้าคือกัน มึงอยากดีมึงก็ดีไปโลด กูชั่วกูก็ดำไป
ทางไหนจะตีกันเด้อ มันสิบ่แล้วเด้อ
จะตีกันเด้อ ฟังทางนี้
นักกีฬาศูนย์กันแล้วบัดนี้
มาชมมาเชียร์กันเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
กำลังแข่งขันกันอยู่
ไป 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 ไป
เอาผู้ใดแล้วก่อนก็ได้กินน้ำก่อนเด้อ
มีการเสิร์ฟน้ำนะบ่นี้นะ
จ้า
ตายแล้ว
ไอ้เขาเป็นคนแบ่งคนยาวไปห้าม
จะให้ฮู้ได้หาได้ไง
เป็นล็อกแล้วนี่เป็นล็อกแล้ว ต้องเป็นล็อก
<laughs>
โอ้ย ใจกล้าบ่ออก
เอาเชียร์เร็วกองเชียร์
โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว บ่ได้มีการเงยบ่นี่นะ
ตอนนี้กลืนน้ำลายกันไปก่อนเด้อ กลืนน้ำลายไปซะก่อน ตอนนี้บ่มีเวลากินน้ำ
เสือคอขาด เฮาบ่เสียนะ เฮากินอย่างเดียว
บ่มีเวลากินน้ำนะคะ กลืนน้ำลายกันไปก่อนค่ะ
น้ำบ่อยาก น้ำบ่อยากช่วงนี้
สิได้เป่า สิได้เป่าน้ำเอา
ตาย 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 โอ้ย ใจกล้าบ่ออก
รจนาให้ร้อย ตัวดำบ่
เอาเร็ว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  <laughs> ไม่ใช่เจี๊ยบใจกล้าว่าเป็น
เฮ้ย กูว่าทางนั้นต้องมีการตายเกิดขึ้นแน่นอน
อย่าตีกันเด้อ มันสิบ่แล้วเด้อ
เฮ้ย บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง ทางนั้นมันมีคนโซ มีคนป่วยอยู่ทางนั้นนะ เขาได้เปรียบ เขาได้เปรียบ โอ้ย สูสี สูสี สูสี
อ้าว เจ๊สี เจ๊พอล่า เร็วๆ ค่ะ สู้ๆ ค่ะ
โอ้ย สู้แล้วกูสู้มันสิตายเลยนี่
ตอนนี้คอเจ๊สีกำลังแดงอยู่นะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดดำถี่ ผู้ใดดำห่างเนาะ บอกคือไปรีบๆ บ่
ไปตรวจเด้อ ตรวจเด้อ ผู้ใดดำงาม ผู้ใดดำบ่งาม ตรวจความเรียบร้อยนำเด้อ กรรมการเด้อ
เอาดำห่างขาวงามจ้า
ตรวจความเรียบร้อยนำเด้อ โอ้ย เขาอยากฮอดแล้วนะ
จะให้เบิ่งความเร็วของเจ๊อำมาลานะคะพี่น้อง โอ้ย อำมาลาสิแล้วละค่ะ เบิ่งรถถอดกล้าเด้อพี่น้องเอ้ย ความไวของอำมาลา ดำกะงามพร้อมจ้า เพิ่นใส่กล้าสม่ำเสมอเลยจ้า หน้านาเพิ่นกะงามงาม
ว้าว สินได้
บ่มีเวลาหุบสินแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าไปได้แล้ว 10 ต้นแล้ว เร็วเร็ว
โอ้ย
อ้าว ฝั่งนี้เร็วเร็ว
เสือคอขาดเป็นของเฮา
เดี๋ยวจักหน่อยได้กินน้ำแล้ว อ่ะ สู้ๆ ค่ะ
เสือคอขาด เสือคอขาด โอ้ย สู้ ให้กูหายใจแน่ เตรียมยาดมนะเด้อ
เจสี เจ้าใส่หลายๆ ต้นนะ บ่แม่นเจ้าดึงต้นเดียวบ่นี่
เท่าไรก็ยาแล้วขอประหยัดค่ะ
ข่อยว่าเจ้าน่ะทั้งห่างทั้งบาง
ข่อยเท่าใดเท่าใดข่อยก็เอาเท่านั้น
อีกนิดเดียวค่ะ
ลุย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 
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ครึ่งแล้ว
อู้ย สู คันเวลาจะแข่งกันแล้วมันไวเนาะ หนักเมื่อย
น้ำลายแห้งหมด
คอแห้งเด้ กูจะกินเสือคอขาด
ป้าติพี่น้องเอ้ย บ่แม่นจรวดเนาะ ดำนาให้เบิ่งยาวๆ เพราะว่าสิแล้วแล้วเบิ่งแน่ติ เออ เฮ็ดแนวนี้ก็แล้วไวเนาะ
พอมากัน พอมาแข่งกันแต่เฮิงบ่
พอมาแข่งกันแต่เฮิงแต่ละใหญ่ผู้ใดบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้วนาเจซีสิไปได้ไปแข่งนาไผต่อได้บัดนี้
ยังหลายอยู่ค่ะ
ยังนาเจพอลล่า เจอำมาลาเลยเนาะพี่น้อง ปีนี้เจซีไปกันแล้วไว้แน่จ้า ดำไฮ่ดำนากะ ฟ้าฝนก็เป็นใจแน่ แต่คนนี่ค่าใจสิขาดเลย ใช่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งฝั่งนั้นอีกก่อนเด้อ ไปเบิ่งฝั่งนั้นก็ว่าเหลือส่ำใด ว้าย ฝั่งนั้นคือมาไวแท้ บ่สิแล้วแล้วนั่นน่ะ เอาเร็วๆ ค่ะ เจ๊อำมาลา เจ๊เจี๊ยบสิแล้วแหละค่ะ เพิ่นว่าอีหลีพี่น้องเอ้ย สิให้เบิ่งเพิ่นใกล้ๆ เด้อ มือเพิ่น เพิ่นใจอยู่กะบ่หรืออีหยังเบิ่งแน่
โอ้ย แข็ง เฮ้ย มึงนี่แข็ง
เพิ่นเจ๊เจี๊ยบเพิ่นได้อยู่แต่บ่องแข็งบ่
เอาไปได้ก็เจอแต่หม่องแข็งแท้
เพิ่นดำนาไวแต่ก็นานะดำงามพร้อมพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้ย่องเด้อ เว้าเรื่องจริงได้ เพิ่นว่าดำนาเร็วดี
แล้วก็หน้านาก็งามคือ
หน้านาก็งามค่ะ คือคนเลยค่ะ คือผู้ดำเลยค่ะ
เฮ้ย ทำบ่อยมึงจะเล่นเขาจะเล่นกันแค่นี้
เพิ่นเหลือบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย อีกนิดเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้วจ้า
โอ้ย อึดอัดเสือเด้อเว้ย
แค่เสืออีกเป็นหยัง
โอ้ย
บ่ ใส่ชุดนี่แล้วบัดนี้แปลงร่างมาอีกแล้ว
มึงอย่าเฮ็ดเล่นเลยไอ้ สิ้นไปสิเรียกไปสิ้นเลยนี่
เฮ้ย ไป
โอ้ย เจ็บใจเลย ฝั่งโน้นเร็วๆ ฝั่งนี้สิถึงเส้นชัยแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งมา เจ้อำมาลาสินำไปเรื่อยๆ
เขาเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ คุณไม่เปลี่ยนชุดบ้างเหรอคะ
เฮาบ่สน เฮาบ่สน เฮาบ่มีเวลาเปลี่ยนแล้ว
ผู้หนึ่งก็แก้ผ้าถุงโยนขึ้นมาแท้พี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
อ่ะ สู้ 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 ป๊าดติเนาะ จักนาทีเด้นี่เด้ แป๊บเดียวเอง พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอาในโทรศัพท์รถแต่ละทีนะ
จ้างเครื่องบินมาได้นี่ค่ะ ดำนานี่ ผู้ใดอยากอันจ้างวานจ้างก็มาทางนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
จ้างให้นางไปแข่งกันนะคะ
ดำนาไว้ค่ะ วันละ 200 จะแม่นพอจ้างค่ะ
เอาตายไปนี่แหละ เอา
เอา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
สู้สู้ ว้าย ทางนั้นไปว่าสิแล้วแล้วบ่นี่
ยังอีกประมาณมัดหนึ่ง ทีมเจสีกับเจพอลล่านะ
ไปสิเบิ่งทางพี่น้องเอ้ย
ว้าย พอลล่าเขาจะมาแล้ว
เอาเร็วๆ สองยายเร็วๆ ค่ะ
มันปั่นกิโลบ่จัก
พี่น้อง กำลังแข่งกันดำนา
ฝั่งนี้เหลืออีกสองหน้านะพี่น้องเอ้ย
คอแห้ง
ตามน้ำแรกเป็นลมพอดีครับพี่น้องขา
ว้าย สิแล้วแล้ว
ไอ้นะ
เอาเร็ว เร็ว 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 เบิดจำเบิด เอ้า มันคือออกนี่ มันคือเด้งออก
เออ มันคือแล้วเหรอเฮ้ย
สิ มาเบิ่งให้ดูค่ะ
จำเข้ามาอีกไหม
จำแล้วได้ มันคือเป็นอันนี้ เวียดบ่เป็นเดียว
จำหน่อยเฮ้ย
จำไว้ก่อน
มันตัดออกก่อน ตัดนี่ออกก็ไป
ว้าย
ได้อยู่ มันถ่ายต่ออยู่
โอเคค่ะ เอาเจ๊สี เจ๊พอล่า เร็วๆ ค่ะ เขาสิแล้วแล้วค่ะ เขาเจ้าสิแล้วแล้ว
กดดัน
เสือคอขาดบ่เฮ้ย
ข้อยว่าจุมเจ้าเงยหน้าขึ้นมา ข้อยว่าอันบ่ได้เห็นหน้าแล้ว เห็นแต่ดัง ดัง
เหลืออีกแค่มัดหนึ่งทางนี้แล้วพอดีนี่
โอ้ย ไปเบิ่งเจ๊มาไล่ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ทางนี้อะ
พี่น้องเบิ่งไฮ่นาเด้อพี่น้อง ความยาวเบิ่งแหน่ ดำนาแป๊บเดียวเอง สิแล้วแหละ ป้าติ
ห้ามหายใจ ห้ามหายใจ
ห้ามหายใจบ่ เอาสู้สู้ค่ะ สู้ค่ะ ตอนนี้เจ๊เจี๊ยบก็ถิ่มผ้าถุงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยอย่า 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 ว้าย เจ๊อัมมาลา เจ๊เจี๊ยบสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เจ๊สีกับเจ๊พอลล่าสู้ๆ เร็วๆ เอาไวๆ ไว
เอาไว้เลย ว้าย
เร่งเข้าไป เร่งเข้าไป ทางนั้นก็ได้
ตอนนี้เจ๊เจี๊ยบถอดมันต้นข้าวบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ล้วนแล้ว ล้วนแล้ว
โอ้ย แข็งโอ้ย
อ่ะ สู้สู้ค่ะ ทางนั้นก็เสร็จแล้วแล้วค่ะ สู้ค่ะ สู้สู้เร็วๆ อำมาลาเสร็จแล้วแล้ว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้เป่าน้ำมาอยู่ดีแต่ละคนนะ เตรียมน้ำไว้นี่เด้อ สิไว้เป่าน้ำมานี่
เขาจอดแล้ว อย่ามา
เฮ้ย อำมาลาเสร็จแล้วแล้วค่ะ เร็ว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  สิฮอดแล้ว อ่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ อ่ะ สู้สู้สู้ เจ๊สี เจ๊พอลล่า สู้สู้ค่ะ ว้าย เร็วเร็ว เหลืออีกนิดเดียว
เตรียมแล้วเด้อ สิเสียหยังกัน
อ่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้เขาเร็วๆ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ว้าย ตรงนั้นสิแล้วนะ ฝั่งโน้นเสร็จแล้วค่ะ เจ๊เจี๊ยบกับเจ๊อำมาลาแล้วพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้ เฮาต้องไปสำรวจเฮ้ย
เฮ้ยพี่
ว้าว ชนะแล้ว
ดูกูบ่ไหวเด้อ มันล่างที่ มันกิโลบ่จัก กูอยู่เบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เขาเรียกอะไรนี่ ขี้แพ้ชวนตี
เป็นไง
เท่าไหร่เฮ้ย
ของเฮาน่ะ 19
เออ นับใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า 16 17 18
<laughs> มันวัดขี้โกง มันวัดขี้โกง
มึงย่างมาแล้วกูน่ะโยกใหญ่
มันสิใหญ่หาย บ่ บ่ บ่ยอม เบิ่งความเรียบร้อย
อย่ามาขี้โกง
แพ้เราพลาดแล้วพี่น้องบัดนี้
มึงบ่ได้เด้อโกง
มึงโยกใหญ่
เอามา กูแทงไม่ไม่นะ กูบ่ยอมนะ กูแพ้ได้เท่าไหร่
พี่น้อง โอเค พี่น้องฝากบรรยากาศเป็นเสลียจ้าพี่น้องจ้า เมื่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า